ใครจะไปคิดว่าหวี airybrush แบรนด์ haxon คุณภาพเขาจะดีขนาดนี้กล่องพัสดุคือหวี
แกะ
airybrush คือสวยมาก จึ้งมาก น่ารักสุดๆเลยให้ดูแพ็กเกจของเขาคือสวยมาก
อ่ะ
สวยสะดุดตามากๆ สีก็คือน่ารักมุ้งมิ้งมากๆเลยหวี airybrush เนี่ยแพ็กเกจก็คือสวยถูกใจหนิงสุดๆเลยนะ เป็นหวีที่แก้ผมพันกัน แล้วก็มีช่องระบายอากาศด้านหลังหวีผมได้ทั้งผมเปียกแล้วก็ผมแห้งอ่ะนี่ให้ดูสภาพหัวก็คือผมฟูไม่ไหวนะคะเป็นหวีที่หนิงใช้แล้วชอบมากทุกคน
นะ ค่ะ
หนิงเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยลงทุนกับหวีเลยฟังไม่ผิดค่ะหนิงไม่เคยลงทุนกับการใช้หวีเลยราคาหลักสิบนี่ก็แบบหรูแล้วนะหรูมากนี่ราคาหลักร้อยนะ แต่คุณภาพเขาดีมากทุกคนหวีไนลอนของ airybrush เนี่ยก็คือสางได้ทั้งผมเปียกแล้วก็ผมแห้งนะหนิงชอบดีไซน์ของเขามากเลยนะคะทุกคนดีไซน์ของหวีตัวเนี้ยมันมีทรงเขาเรียกอะไรทรงเว้าโค้งเข้ากับหัวเข้ากับหนังศีรษะเราดีนะหนิงชอบเพราะว่าเวลาเราหวีเนี่ยช่วยนวดหนังศีรษะทำให้เราแบบรู้สึกผ่อนคลายใครที่ผมยุ่งผมฟูกำลังมองหาหวีเนี่ยหนิงแนะนำเลยหวี airybrush ของ haxon นะคะทุกคนช่วยสางผมแก้ผมพันกันใช้ดีมาก
ผม
ตอนนี้ทางร้านเขาจัดราคา flash sale อยู่นะจาก 300 กว่าบาทเหลือหลักร้อยค่ะทุกคนหนิงกดมาได้คูปองส่งฟรีด้วยคือคุ้มมากเลยใครที่ผมยุ่งผมฟูกำลังมองหาหวีแก้ผมพันกันน่ะอยากจะแนะนำใครสนใจเนี่ยรีบกดนะ
ใคร
เพราะว่าของหมดเร็วมากค่ะทุกคนสนใจจิ้มตะกร้าเหลืองด้านล่างได้เลยนะคะ